ชายคนหนึ่งประกอบอาชีพด้วยการทำประมง ทุกเช้ามืดจะออกจากบ้านเพื่อไปหาปลาที่ทะเลสาบ ซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปจากหมู่บ้าน เขาจะอยู่ที่แห่งนี้ตั้งแต่เช้าจรดเย็น เมื่อพลบค่ำจึงจะกลับบ้านพร้อมกับปลาที่หาได้เป็นจำนวนมาก ส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ทำอาหารกินเอง อีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปขายที่ตลาดแล้วนำเงินที่ได้เป็นทุนในการออม เขาทำเช่นนี้อยู่เป็นเวลานานจนกระทั่งอายุเข้าสู่วัยชรา สิ่งที่ปรากฏในเวลาต่อมาก็คือ เขากลายเป็นเศรษฐีประจำหมู่บ้านในละแวกบ้านใกล้เรือนเคียง แต่ถึงจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีแล้วชายชราก็ยังไม่เว้นการออกหาปลาในแต่ละวัน จนชาวบ้านคิดว่าเขาคงจะหาปลาเพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกเหงาเท่านั้น เมื่อคนส่วนมากคิดเช่นนี้ เวลาพ่อเฒ่าไปหาปลาได้จึงมีแต่คนมาขอแบ่งปลาจากเขา ทว่าสิ่งที่ผิดคาดจากความคิดของหลายๆคนก็คือ ชายชราไม่เคยให้ปลาแก่คนเหล่านั้นเลย แต่จะพูดกับคนเหล่านั้นที่มาขอปลาจากเขาเสมอว่า ฉันยินดีที่จะให้แหและให้เรือเก่าแก่เธอ เมื่อผู้ที่มาขอปลาจากเศรษฐีได้ยินเช่นนั้น ก็เบือนหน้าหนี บางคนก็กล่าวหาว่าเศรษฐีช่างใจจืดใจดำเสียเหลือเกิน แค่เพียงปลาไม่กี่ตัวก็ไม่สามารถแบ่งปันให้กันได้ จนเป็นเหตุให้หลายคนเกลียดชังชายชราเนื่องจากเหตุนี้ แต่ไม่ว่าใครจะคิดหรือกล่าวหาในทางเสียหายอย่างไร ชายชราก็ยังคงปฏิบัติต่อทุกคนเช่นเดิม คือเลือกที่จะมอบแหและเรือเก่าๆให้แก่คนที่เข้ามาขอปลาเหล่านั้น อยู่มาวันหนึ่งหนุ่มขอทานได้ยินข่าวเกี่ยวกับเศรษฐี จึงคิดว่าด้วยสถานะที่ยากจนเช่นเขา จะทำให้เศรษฐีใจอ่อนและมอบปลาให้โดยไม่มีข้อแม้เหมือนคนอื่นๆ เขาจึงเดินทางไปเพื่อขอปลาจากชายชราผู้นั้น ครั้นเจอหน้าเศรษฐี ชายหนุ่มผู้ยากไร้ก็เอ่ยปากขอปลาทันที ท่านเศรษฐีขอรับ ผมเป็นคนยากจนอนาถา เร่จรมาเพื่อขอปลาจากท่านไปเพื่อทำอาหาร ท่านกรุณาแบ่งปลาให้ผมด้วยเถิด เจ้าเอาแหและเรือเก่าๆของข้าไปแทนก็แล้วกัน ข้ายินดีจะยกสมบัติของข้าให้แก่เจ้า เศรษฐีพูดกับชายหนุ่มขอทานเหมือนกับปฏิบัติกับทุกคนที่มาขอปลา ชายหนุ่มผู้จรมาได้ยินเช่นที่ใครๆเขาพูดกัน ก็เกิดความสงสัยว่าทำไมเศรษฐีถึงทำเช่นนี้ จึงถามว่า ทำไมท่านถึงไม่ยอมให้ปลาแก่ผมทันที แต่กลับเลือกที่จะให้แหและเรือเก่าๆของตนเองแทน ผมได้ยินคนเล่าลือว่าท่านตนีไม่ยอมแบ่งปันใคร วันนี้ก็ได้รู้แล้วว่าสิ่งที่คนอื่นพูดนั้นเป็นเช่นไร สิ่งที่ข้าทำล้วนมีเหตุผลในตัวเองเสมอ เหตุผลของท่านคืออะไรครับ เมื่อขอทานหนุ่มซักไซ้ชายผู้ชราที่ผ่านการเรียนรู้โลกมานาน และรู้จักอยู่กับชีวิตที่ควรจะเป็น จึงกล่าวให้ข้อคิดแก่ชายผู้ขอทานนั้นที่รู้จักแต่การขอว่า ถ้าหากข้าขี้เหนียว เจ้าไม่มีโอกาสที่จะได้รับน้ำใจจากข้าเลย อย่าว่าแต่แหเก่าหรือเรือผุเลย แม้โอกาสที่จะมายืนต่อหน้าข้า เจ้าก็จะไม่ได้รับด้วยซ้ำ แต่เพราะข้ายังมีน้ำใจจึงให้โอกาสเจ้าได้มาพูดขอความช่วยเหลืออยู่ตรงนี้ ทำไมท่านถึงไม่ยอมให้ปลาแล้วก็จบเรื่องไป เพราะดูแล้วก็เป็นเรื่องง่ายๆที่คนใจกว้างจะสละได้ ส่วนแหเก่าและเรือเก่านั้นย่อมไม่มีใครต้องการ ผมเองก็ไม่เข้าใจว่าท่านต้องทำอย่างนั้นทำไม เมื่อมาถึงจุดที่จะเปลี่ยนความคิดของชายหนุ่มผู้ขอทานนั้นให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ที่รู้จักมองชีวิตอย่างคนที่เห็นคุณค่าของตัวเอง และสิ่งที่กำลังแสวงหาเศรษฐีจึงกล่าวว่า หนุ่มเอ๋ย เจ้าจงจำคำของข้าไว้ให้ดี หากข้าให้ปลาที่หามาได้แก่ทุกคนโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย หรือไม่ยอมสอนพวกเขาให้เข้าใจในสิ่งที่ควรจะเรียนรู้ คนพวกนั้นก็จะกลายเป็นคนที่อ่อนแอในอนาคต เพราะเขาจะรู้จักแค่การรอคอยที่จะขอความช่วยเหลือ ไม่รู้จักที่จะเป็นผู้สร้าง แต่เมื่อใครรู้จักที่จะรับฟังคำแนะนำของข้า ด้วยการรับเอาแหและเรือเก่าไปหาปลาด้วยตัวเอง เขาก็จะมีวิชาติดตัวในการเลี้ยงชีพไปจนวันตาย เขาจะกลายเป็นคนที่เข้มแข็งไม่งอมืองอเท้าด้วยการรอพึ่งแต่คนอื่น เขาคนนั้นจะกลายเป็นนายของตัวเอง ที่รู้จักว่าศักยภาพของชีวิตของตนนั้นมีมากเกินกว่าที่จะรอคอยแค่ความหวังจากการช่วยเหลือของผู้อื่น เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาก็จะกลายเป็นผู้มั่งคั่งด้วยขุมทรัพย์ทุกประเภท เพราะมีสติปัญญาเป็นผู้นำพาเขาให้ค้นพบมรดกที่ไม่มีวันหมดสิ้นด้วยตัวของเขาเอง เมื่อชายหนุ่มขอทานได้ฟังเหตุผลของเศรษฐี เขาถึงกับอ้าปากค้าง ยอมรับนับถือในสิ่งที่ชายชราคนนั้นสั่งสอน หนุ่มขอทานจึงไม่ขอที่จะรับปลา เช่นเมื่อคราวแรกที่ได้เจอกัน แต่เขากลับขอรับแหและเรือเก่าจากเศรษฐีแทน หลังจากนั้นเป็นต้นมา ชายหนุ่มก็ไม่เคยขอใครโดยไม่มีเหตุผลอันควรอีกเลย เขาเลือกที่จะเดินตามรอยทางแห่งความสำเร็จของเศรษฐีชรา เมื่อเหตุแห่งความขยันสุกงอม ชายหนุ่มที่เคยมีแต่แบมือขอคนอื่น ก็กลายเป็นคนมั่งคั่งด้วยโภคทรัพย์ที่สำคัญ เขากลายเป็นคนร่ำรวยด้วยสติปัญญาในการค้นหาคุณค่าของชีวิตของตัวเองอย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การให้โอกาสแก่คนอื่น แล้วทำให้เขาเติบโตอย่างมีเกียรติก็คือ การให้ปัญญาสำหรับการใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่าในตัวเอง เพราะถ้าหากเราให้แค่วัตถุสิ่งของ เมื่อวัตถุเหล่านั้นหมดสิ้นลง เขาก็ย่อมกลายเป็นผู้ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นอยู่ร่ำไปไม่จบสิ้น นั่นเท่ากับว่าเป็นการทำร้ายให้เขากลายเป็นคนอ่อนแอที่น่าสงสารในระยะยาว แต่หากว่าเราให้ปัญญาเป็นคู่มือในการแสวงหาเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่เหมาะควร รู้ผิดชอบชั่วดีจนทำให้เขารู้จักแยกแยะว่าอะไรคือสิ่งที่ชีวิตควรค่าต่อการดูแล เขาย่อมใช้ชีวิตอย่างคนที่รู้จักเลือกและรับไมตรีจากผู้อื่น มิใช่เพียงแค่การงอมืองอเท้า เพื่อร้องขอแล้วทำให้ตัวเองอ่อนแออีกต่อไป หากวันหนึ่งจะต้องเป็นผู้ให้ การเสียสละออกไปของผู้ที่มีปัญญากำกับ ย่อมเป็นการให้ที่ไร้ซึ่งความรู้สึกแอบแฝง ทุกอย่างย่อมถูกส่งต่อออกไปด้วยใจที่บริสุทธิ์ สิ่งที่ส่งต่อออกไปด้วยการกระทำเช่นนี้ ย่อมก่อให้เกิดเป็นความงอกงามที่รอการชื่นชม ทั้งจากตัวเองและคนรอบข้างเสมอ อย่าทำร้ายตัวเราด้วยการรอคอยแต่จะขอ และอย่าทำร้ายผู้อื่นด้วยการชี้นำวิธีที่ผิด แต่จงให้และพร่ำสอนทั้งตัวเราและผู้อื่น เพื่อให้เขาเข้าใจในสิ่งที่ก่อให้เกิดความชอบธรรม และสิ่งที่ดีงามที่ควรค่า ก็จะผลิบานในใจของเราและผู้อื่นที่รอคอยน้ำใจจากเราตลอดไป